โอ้โหเมนูแรกวันนี้จะเป็น
ลาบเทาพี่
ลาบเทาครับผม ลาบเทาทำไมเป็นสีเขียว
ไม่รู้มันลาบเขียวเขาได้นะ <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจทำไมมันเป็นลาบเทา
โอเคเราจะดูผลงาน ดีใจครับจะได้ชิมแล้วโอ้เกือบกี่ปีแล้วเนี่ยเกือบ10 กว่าปีแล้วมั้ง
ต้องล้างก่อนล้างก่อน เก็บเศษฝุ่น
เก็บเศษนี่ก็ครึ่งวันแล้วครับผม
ครึ่งวันครับครึ่งวัน
ดีแล้วแหละที่ก่อไฟไว้ก่อน
ก่อไปก่อน เป็นเคสของผมนะ
เป็นเคสอ๋อโอเค
น้ำปลาร้าได้ป่ะเนาะ
ได้คนยับเอา
ท่านวะ เดี๋ยวก่อนมานี่ก่อน ได้แล้วได้แล้ว เห็นแล้วท่านได้แล้วได้แล้ว ท่านว่าไปเอาน้ำปลาแดกอยู่ครับ บ่าวหยองเห็นยังเนาะบ่าวหยองมันนี่
เยอะท่าเต้นอ้าว
เห็นยังเนาะคือเต็มมวนเลย
ลาบเทา
หลับเท่ามันเป็นยังไงหลับเท่า
แมน ลาบเทา ว่าสิมกปลาซิวน้ำเนาะ
โอเคเลยบ่าวหยองโอ้
มกวะ
ลาบเทาสันเมนูแปลกครับผม
ลาบเทา เดี๋ยวหั่นหอมก่อนเด้อ นั่งถ่ายข้าวนึง หอมกระเทียม พริกแห้งพริกสดอยู่ใส่โอ้ย
เดี๋ยวซอยเนาะ
อ่ะโอ้
พอแล้วพอแล้ว
บ่าวเด่นมาซอยครับผมโอ้โห
ของแสบของแสบ
บ่าวเด่นมาซอย
หั่นอุปกรณ์ถ้า เห็ดเพื่อมันบ่ทันเลย
ต้องซอยกันครับมันคำแล้ว
โอ้ยคำแล้ว
อันนี้ก็เมนูนี้เป็นเมนูจะไหนเกาะบ่าวหยองมาจะไหนเกาะ
ลาบเทาลาบเทา
เป็นเมนูลาบเทาครับ
ลาบเทาจะไงนะ จะไงบ่
จะไง
สาลายน้ำจืดบ้านเฮา
สาลายอ๋อเมนูครัวจะไงนะนี่
แมน
เห็นมันแสบเด้อ
เสียบตัวนัวนำ
ครับผมแล้วก็มาเมนูครัวจะไงนะ
เสียบตัวนัวนำ
ของศิวะ ศรีแก้วของเราครับผม
ออกไปซื้อซองครับ <laughs> นะ
บอกแล้วมีดจะเอาไปฟัน <laughs> ไม้ไผ่
ตกใส่บะเขือคืนน้ำพี่น้องเอ้ยไหนมันตัดกับเท่าครับ
เป็นยังไงครับผมคือต้องใส่บะเขือเกินหน่อยผมถามเลย
ให้มันตัดกับเท่านะ
อ๋อตัดกับเทา
ครับผม
ใส่มีดได้ไหมครับ
ใส่ครับมันจะเข่า
มันจะตัดเนาะตัดได้เนาะ
มันจะตัด
ฮึดฮึดฮึด
ครับผมมือนี่บ่าวเด่นกับบ่าวหยองโชว์ฝีมือลาบเทาคนมา
แถวระยองเนี่ย บ้านน้อง
เป็นยังไงครับ
เท่าเนี่ยเขาจะเอาไปหมักกับไอ้
มักยังเนาะครับเนาะ
กากน้ำตาล
กากน้ำตาล
ใช่เขาจะเอาไปฉีดต้นทุเรียนครับ ให้ทุเรียนนี่ออกหน่วยหลาย ครับผมได้มาจาก วิชานี่ได้มาจากปูเศษใจดีครับอยู่ระยอง
ปูเกษตร
โอ้ระยองบ่ครับ
เพิ่นให้มาครับเพิ่นเอาไปหมัก
ไป วันในทะเลคือว่าจะไงครับระยอง
บอเป็นเท่าบานเท่าเนี่ยเป็นเท่าตัวนี้แหละครับนี่เท่าตัวนี้แหละ
อ๋อครับผม
ทำน้ำจืด
เอาไปหมักนะหมักกับไอ้กากน้ำตาลครับ ไป2 เดือนครับแล้วก็เอามาผสมน้ำ ไอ้1 ช้อนต่อน้ำ20 ลิตรครับแล้วก็ฉีดพ่น
เฮ็ดเป็นไอเป็น
คล้ายๆปุ๋ย
เป็นน้ำมัก
ปุ๋ยหมักนั่นบ่ครับ
อินทรีย์ใช่ปุ๋ยหมัก
อันนี้ หมูผมกินไป หมูเฮากินไปสิบ่เป็นปุ๋ยหมักบ่ครับ
บอเฮากับสีงามครับสีรอครับ
สิรอบ่
ผู้ชายกินกับรอผู้หญิงกินกับงามครับ
กินสวยอวบอึม ใส่กินเปงปึงไงปัง
เอา
ผู้ชายกินเป็กเป็นไงปัง
น้องซอยยังนี่
ยัง ซอยเลยครับ ผมหลังซื้อๆนึง
อันนี้ซอยหอมบอกครับบ่าวหยอง
อันนี้ซอยหอมครับ
ซอยหอม
อันนี้ซอยเทา
บ่าวเด่นซอยเทา
หอมนะ
โอ้คนละไม้คนละมือเด้อ
ซอยกันครับ
เอาบ่าวเด่น
เผาแล้ว
ดึงหอมหอมแบง บ่าวหยองนี่ก็ หอมเปรย์เนาะ
นี่นะ
ครับผมโอ้ยผักซีจีนบ่แม่นซีลาวไหน
ผักชี ผักชี
ยังอยู่บ้านในบ้านเฮาแท้ๆคือเอิ้นว่าผักซีจีน งงงงง
อ๋ออันนี้มัน
มาใกล้
ปลูกอยู่บ้านเฮาได้ก็ว่ามาไกล
<laughs> มาจากประเทศจีนหมดแล้ว
น้ำเขาครับ
ยอดสุดยอด
ครับผมเครื่องปรุงเนาะ
พืชผักสีเขียว
ใส่ข้าวลงไปเลย
เฮอพริกหอมกระเทียมครับผมซอยหั่นเรียบร้อย หอม
เดี๋ยวค่อยปรุงเครื่องเลย
ตัวนี้ส่วนไอ้เครื่องปรุงเรือนมา
เดี๋ยว แมน
บ่ ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วมาแล้ว
ข้าวคั่วอยู่นั่นนี่อยู่นี่
ใส่มะเขือนี่ เขือหน่อย
หั่นละเอียดนี่เขียงนี่เขียง
เอา บักนาวว่าเด่นบักนาวสิครับ
นี่
มะเขือมะเขือ
อ๋อบักเขือ
หาย
บ่ใส่เม็ดมันเด้อไม่ใส่เม็ดมันสิคืนแห้ง
บ่แม่นใส่เม็ดไปสิเป็นใส่ติง
แมน
ใส่ลูกโดดน้ำเด้อจังหน่อย ตะตุ่มตุยก็ตะตุ่มตุย
ไหน
ครับผมโอ้โหเจ้าของช่องเรามาแล้วครับผมศิวะของเราเพิ่นไปเอาอย่างก่อนน้ำอะไรท่าน
รอน้ำโอ้ยมาแล้วมาแล้ว
น้ำปลาเหนื่อย
น้ำปลาร้าปลาร้าปลาร้าครับนี่
น้ำปลาเหนื่อยอยู่ท่าน น้ำปลาแดกครับผม
อืม
น้ำปลาแดก
เอาท่านละเอาท่านละท่านละผมปวดมือมากเลย
ทำไม
น้ำต้ม
มันหนัก <laughs> ต้องท่านหนักมากเลย
น้ำปลามาใส่หน่อย
ใช่แล้ว
เอาไปต้ม
ขอบคุณ
ครับสวัสดีครับผม
แสดงว่ามันแสบย้อนน้ำปลาร้าเนี่ยเนาะ
ขอบคุณท่านวัชกรมากเลยครับผม
ครับสวัสดีครับ
โหเป็นตากล้องเลย
ครับผมนี่ครับพี่น้อง
ครับผม
ไอ้ยำเทาลาบเทา
น้ำเท่ารับเท่า
ลาบเทาโอ้ได้ปลาแดกมาแล้วเนาะท่านเนาะ
ครับผม
ได้ปลาแดกมาแล้ว
ชิมก่อน
สมปะ
ปลาร้าเค็ม หอม
เดี๋ยวสิต้มน้ำปลาร้าก็เด้อ
ไหน ต้มน้ำปลาร้าก่อนก็ต้องต้มก่อน
ครับผม
ให้มันได้น้ำเยอะ
ไอ้ร้านนี้ทำไมไม่มีใครเอาออก
เบื้องหลังการถ่ายทำ
ครับผม
เดี๋ยวผมไปล้างก็เด้อ
ครับผม
ครับผมครับครับ
นี่ก็ลาดเลย
บ่ต้องรีบบ่ต้องรีบ
อันนี้ปลาราดน้ำมันเด้อ
อืม
ปิ้งปิ้งเดี๋ยวรอคราวนี้เราก็รอขั้นตอนการรอ
โห
รอหั่นหอมหั่นยังซะ
ขั้นตอนการรอเราก็ไปหาน้ำมาดื่มก่อน
นี่ผมมองไม่เห็นเทาเลยครับ
อ๋อนี่
อ๋อ อ๋อเออเนาะมันออกเขียวนะโอเคโอเคโอเค
ใช่เขียวเทาเป็นสีเขียวครับ
สุดยอดสุดยอด
จะ ต่อครับเดี๋ยวลงเอามายั่วในครกเลย
ต่อเลย อ๋อมันรวมในครกเลย
ใช่ใช่
อ๋อ
มายั่วมายั่ว
มันเยาะมันเยาะฮะ
ขอขวดตัวนี้ขอขวดตัวนี้คือจิหอม
เดี๋ยวใส่น้ำปลาร้าก่อน
อืม
ก่อนอื่นต้องใส่น้ำปลาร้าก่อนใช่
อ๋อจากที่ต้มสุกเรียบร้อยแล้ว
ต้มสุกเรียบร้อยปล่อยให้มันเย็นนิดนึง
ครับผม
ใส่มากก็อร่อยมาก
ครับผม
อ๋อประมาณนั้นแหละคอยเติม
อื้อหื
โรย เอาครก
อ
ลุกคลุก
ลาบเทาพี่น้องบ้านเท่า
ครับผม นี่ฮะโอ้สีสันน่ากินมากเลย
ใช่ หากิน สมัยหากินค่อนข้างยากแล้ว
อ่า
เพราะว่า ต่างคนต่างใช้สารพิษเนาะ
อ่า
ยาฆ่าหญ้ายาอะไรไหลลงไปก็
ใช่ใช่ใช่
แล้วพวกนี้มันเป็นตัวกักเก็บสารพิษอย่างดีเหมือนกันนะ
อืม
เทาเนี่ย
ครับ
กินเท่ากับเป็นสาร
อืม
ใช่
พิษป่ะ
ดักเก็บตะกอนดักเก็บอะไรแต่ว่าเราก็มาล้างทำความสะอาดตอนนี้เก็บในสระของเราเอง
อืม อ๋อมีความเชื่อมั่นอยู่ว่าเออมันปลอดภัยมันไม่ได้
ใช่ ใช่ ใช่มัน
น้ำปลาเราไม่ต้อง มันเค็มแล้ว
ชิมก่อน
โอมามิหน่อย
น้องเอ้ยแซ่บแล้ว
ๆโอมามิ
ใส่ไอ้ อะไรนะไอ้
ผงนัว
เขาเรียกว่ามันสำปะหลังสำเร็จรูป
มันสำปะหลัง
มันสำหรับสำเร็จรูป
ใช่ ใส่มากอร่อยมาก
มันสำปะหลัง
ขาดข้าวคั่วครับ
เอาหัวอีกเติมเอาตัวนี้มาก่อน
เอาตัวนี้มาใส่มาหมดเลย เพราะว่าลาบเทาเนี่ย ไม่ต้องการเปรี้ยว
อืม
รสชาติของมันจะอยู่กับ มะเขือคืนนี่แหละ
มันก็คืน
มะเขือคืน
อืมครับ
โอเค
มันก็คืน
นะ
มันจะต้องออกเป็นประมาณไหนเผ็ดเผ็ดเค็มเค็มๆอย่างนี้บอก
แล้วแต่ใช่
เบลล่า
แล้วแต่ไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยว
กินกับข้าวเหนียวนี่สุดยอด
อ๋อ
เพราะว่าความเปรี้ยวเนี่ยมันจะออกจาก
เทเลย
ตัวมะเขือนี่แหละ
เทเลย
อ๋อครับ
แต่ห้ามใส่เม็ดของมะเขือเด้อ มะเขือสุกต้องใช้มะเขือสุกอย่างเดียว
ครับแต่ห้ามใช้เม็ดเพราะอะไรฮะ
ใช่เพราะเม็ดของมะเขือมันค่อนข้างจะ ออกเปรี้ยวแล้วเป็นมันคืนมันจะคืนมันจะคืน
อืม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 
ใส่ติ่งด้วยไหม
ใช่ โอเคครับเมนู
นี่คือ สำเร็จ
ลาบเทา
สุดยอด
สุดยอดเมนู
นี่ บ่าวเด่นบ่าวหย๋องการันตีครับผม
ความแสบ
ของแซ่บ
ครับแซ่บ
ไอ้เบิ้งเบิ้งแน่มึงนี่
ลาบเทา
เออ
แน่มึงดีๆแสบปะ
เนี่ยตักขึ้นมาเลยครับ
โอ้ยนอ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 รับ
ลาบเทา
คือเป็นสีเขียวคือเป็นสีเทา
เข้า
โอ้นี่แหละลาบเทา
เออเป็นจะไหน
หายากมั้ง
ท่านน้อง
โอเค
ผมไม่ชิม
ไปอีก
ข้าวเหนียวมันห้องไหม
พืชตระกูลหนึ่งของเทา
อืม
จะมีเขาเรียกว่าถ้าคนอีสานเขาเรียกว่าไข่ผำ
ทำไมนี่ ทำนี่ทำนี่ ทำนี่ทำนี่
ท่าน
อืม
ลูกไข่ผำ
ไหนชิมเลย
เดี๋ยวว่างๆจะ
เป็นยังไงเป็นยังไง
เก็บมาทำให้กินอีกครับ
ไข่ผำ
อ๋อ
ไข่ผำ
ลาบเทา
ลาบเทา
ใครใครเลยนะ
ไข่หำ
ลูกไข่ผำ
มาดังกึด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 ใน
เกี่ยวอยู่บ่
กึดกึดนะฮะ
ปาก ดังกึดกึดเลย
ครับ
แสดงว่าเป็นวัยรุ่นอยู่เนี่ย
วัยรุ่นวัยรุ่น
อืม
เขาจะเอาไปแกงอ่ะเหมือนแกงขี้เหล็กงั้นอ่ะ
มัน ละลายในปากกึดกึ
อ๋อ
อร่อย
ดกึดกึด
ครั้งแรกในชีวิตครับ
เหมือนกันเลยเนี่ยผมยังไม่เคย
ฮะ
ครั้งแรกในชีวิต
ชิมเลยเดี๋ยว
เอาลอง
เดี๋ยว
ครั้งนี้จะเป็นบุญมากเลยที่ได้ชิมอ่ะ
อะไรนะ
เจอข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ครั้งแรกในชีวิตครับท่าน
เป็นไงครับนี่แหละคือเทาครับเห็นไหม
อีพออีเม
มา
อืม
เขมรเกิดมาบ่เคยกิน
อร่อยอ่ะ
เห็นไหม
เอาลองสิมาเอาท่านไทย
ลาบเทา
ใช่เลยอ่ะ
ใช่
การันตีครับผมขอละการันตี
อร่อยเลย อืม
เขมรกินมึง
<laughs>
แสบคือเก่า
เนาะ
นะมันคือรสเท่าเนี่ยมันจะมีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ของมันคล้ายๆปลาไหลปลาไหลก็มีเอกลักษณ์ที่เขาบอกว่าสุดยอดเนื้อคือหมาสุดยอดปลาคือเอี่ยมเนี่ย
ครับ
เอาไปเอาเลย
เนี่ยสุดยอดตระกูลผัก
คุณผักคือ
หัวใจครับ
ในน้ำก็คือนี่แหละครับสาหร่าย
ท่านอร่อยมากเลย
อร่อยเลยจริงอร่อยจริงยอมรับเลย
เดี๋ยวผมเสิร์ฟให้ท่านนะ
เดี๋ยวครับผมความแซ่บ
ถ่ายเลย
ของ
ลาบเทา
ลาบเทาของสองกุ๊ก
ยังไงท่านยังไง
สองกุ๊ก
เมนูนี้
นกเขาเหรอ
ผมว่าแซ่บเลย
ครับนะ
เพิ่งเคยกินไหม
ครั้งแรกในชีวิตเลย
เป็นไงเป็นไง
อร่อยมาก สุดยอดเลยครับ
ความกรอบของเทาแล้วก็มาตัดกับ
ผมคือกันครับผมกำลังชิมคือกันแซ่บแห้งดี
มะเขือพวงด้วย
สุดยอดสุดยอดเลยครับผม
ข้าวเหนียวห่อนๆเนาะพี่น้อง
แมน
มาขอไปขอไป
<laughs>
ไอ้ละไอ้ละ
ไปแล้วไปแล้วโอเคครับผมเราเจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้จุ๊กกะสวัสดีครับครับท่าน
กิ้งก่ายักษ์ครับ
จุดปรากฏการณ์คือ
กิ้งก่ายักษ์ท่าน
โอ้โห
กับแก้กับแก้
กับแก โอ้โห
เห็นไหมท่านเห็นไหม
เห็นอยู่แต่มัน
หายแล้วมันหายแล้วท่านดูดีว่ะ
จริงเหรอ
หายแล้ว
โอ้โคตรเสียดายเลย
มันหายแล้ว
โอ้ยนอ คนน่ากลัวมากเลยเมื่อกี้